สวัสดีครับ พบกับรายการ Sense on Films นะครับผม
รายการที่จะพาคุณไปสัมผัสถึงเบื้องลึกเบื้องหลังภาพยนตร์แบบที่ไม่เคยสัมผัสกันมาก่อนเลยนะครับ
ตอนนี้อยู่กับ Century นะครับ
ผมเซนส์เดวาครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย
เอส เอฟ World นะครับ Central World นะครับ
เซ็นทรัลเวิลด์ในรอบเปิดตัวของ Godzilla สองพันสิบสี่ นะครับผม เอ๊ะแต่ผมก็ได้ข่าวว่า Godzilla มีมาหลายภาคใช่ไหมครับคุณ
ใช่ครับ แต่ภาคนี้จะเป็นภาคที่ reboot ใหม่ทั้งหมดก็คือเล่าใหม่หมดเลย
เล่าใหม่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ไม่เกี่ยวกับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ภาคที่ก่อน
คือได้ข่าวว่าแบบมาทำมาเพื่อรำลึก
ๆใช่
ห้าสิบหกสิบปีใช่ไหม
ปีนี้เป็นปีที่ หกสิบแล้วนะครับสำหรับก็อดซิลล่านะครับ
หกสิบปีแล้วนะ ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองของหลายๆคนนะว่ากระแสข่าวอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ถือว่ายังเป็นเรื่องที่ไม่เชยเนาะกลับมาแบบดูแล้วดูได้ทุกรุ่น
ไม่เชย ดูได้ทุกรุ่นเนาะตอนนี้ก็พาไปดูบรรยากาศกันดีกว่า เชื่อว่าทุกคนต้องอยากดู
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค พาไปดูดีกว่าครับผม
ใช่ครับ ไปชมกันเลยครับ
รู้ไปก็เท่านั้นคำว่า Godzilla หรือภาษาญี่ปุ่นคือ Gojira เนี่ยมาจากการสมาสคำคำว่า Gorilla ที่แปลว่ากอริลลาและ Gojira ที่แปลว่าวาฬ <laughs> เขาบอกว่าโปรดิวเซอร์โทโมยุกิ ทานากะและผู้กำกับโอชิระฮอนดะ เออสำเนียงเราก็ได้เหมือนกันเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากพนักงานของเขาครับที่บอกว่าเออเขาอยากให้ก็อดซิลล่าเนี่ยตัวใหญ่เหมือนวาฬและแข็งแรงเหมือนกอริลลานั่นเองอ่าก่อนที่อเมริกาเนี่ยจะเพี้ยนมาเป็น Godzilla เพราะว่าต้องการให้รู้สึกเหมือนเป็นเทพเจ้าแห่งโลกมนุษย์นั่นเอง <laughs> มึงจะหัวเราะทำไมเนี่ย
ครับผมตอนนี้อยู่กับพี่อะไรบ้างครับผม
ค่ะขวัญค่ะ
พี่ขวัญนะ
ฝนค่ะ
พี่ฝนครับผมโอเค วันนี้ผมมีคำถามมาถามพี่นะ มาถามว่าถ้าพี่อยู่ในเมืองที่มีก็อดซิลล่าอยู่เนี่ย พี่จะหนียังไงให้พ้นก็อดซิลล่าหนีตายหนีตายเอาง่ายๆหนีตายไงให้พ้น
ตาย
เออ
ดีดนิ้วแล้วก็หายตัวไปเลย
นี่พี่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าเนี่ยสรุปรู้ดีนี่หายไปเลยดิแฮร์รี่พอตเตอร์
เออใช่ดีดนิ้วแล้วหายไปเลยเท่ปะ
โอเคแล้วพี่
เราเหรอแกล้งตายต่อหน้ามันเลย
ตายต่อหน้ามันเลยคือเจอก็อดซิลล่าปุ๊บ
เออ
ตายเลยใช่ไหม ชิงตายก่อนคือไม่เห็นว่าเราวิ่งหนี โอเค จบ finale ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณเฮนรี่ทาสนะครับ
แค่เฉพาะร่างกายก็อดซิลล่าที่มีความสูงมากกว่าตึกระฟ้า สามสิบ กว่าชั้นเนี่ย ถ้าไปอยู่บนอาคารก็ตายสถานเดียว เพราะเขาแค่ย่ำแผ่นดินก็สะเทือน แล้วแน่นอนถ้าบ้านเมืองอย่างเราในกรุงเทพมหานครก็ต้องบอกว่าหลังจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเชียงรายเนี่ย คงจะไม่รู้จะหนีไปที่ไหน ก็คงจะต้องหาพื้นที่ใต้ดิน เพราะว่าต่อให้เป็นพื้นที่ใต้ดินในคูน้ำยังมีโอกาสเล็ดลอดออกไปได้มากกว่า เพราะถ้าหลบอยู่ข้างๆเมืองหรือบนตึกระฟ้าหรืออาคารหรือใกล้เคียงเนี่ยไม่มีทางรอดแน่นอน
หนึ่งพี่คงต้องวิ่งหลบตามมุมตึกก่อน <laughs> พอสบโอกาสเจอน้ำพี่ก็คงวิ่งลงน้ำมาก
วิ่งหลบตามมุมตึก หรอ
<laughs> แล้วพี่จะตายไหม <laughs> ถ้าพี่โดดลงน้ำแล้วตึกมันหล่นลงน้ำ
อ๋อก็ตายอยู่ดีอะครับไม่รอดนะครับผม
น่าจะรอดสุดแล้วล่ะวิ่งลงน้ำ
วิ่งลงน้ำน่าจะหนีรอดสุดแล้ว
ดำน้ำหนีไปเลย
ดำน้ำหนีโดนปลาฉลามกินอีก
มั้ง
มั้ง โอเคขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
คือถ้าเกิดพูดนี้ถ้ามันบุกอยู่บ่อยๆผมว่าผมไปตั้งแต่มันบุกครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ทำอะไรไม่ถูก
ทำอะไรไม่ถูกก็คือถ้าเกิดถ้าเกิดรู้ว่ามันบุกบ่อยๆเนี่ยผมไปตั้งแต่แม่งบุกครั้งแรกดีกว่าปะถูกไหมครับคืออาจจะหาทางแบบเฮ้ยย้ายเมืองหรือแบบก็สู้ไม่ได้อะตัวมันใหญ่อะใช่ปะเออเป็นผมผมว่าคงไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครับไม่อยู่ครับจะอยู่ให้มันก็ทำอะไรไม่ได้อะใช่ไหมอะ
เอางี้เลยใช่ไหม
เอางี้เลย
เอางี้เลย
หนียังไง
ถ้าอยู่ประเทศไทยตอนนี้ใช่ปะ
ประเทศไทยตอนนี้
เฮ้ยรถถังเยอะว่ะ
รถถังเยอะ
เออ
เอายังไง
ขี่รถถังเลยปะ
รถถังเลยใช่ไหมเพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครจะสนแล้ว
ถูก
ขึ้นรถถังเลย
เออ
ขโมยกุญแจขึ้นรถถังยิงเลย
ถูกครับ
แล้วถ้าไม่ตายอ่ะพี่
ถ้าไม่ตายกูก็ตายอ่ะ
ก็ตายแทนเองใช่ไหม
ส่วนผมนะครับ ผมไม่หนีดีกว่า ผมจะไล่ก็อดซิลล่าครับ ผมจะเป่านกหวีดไล่ก็อดซิลล่าครับ
นกหวีดไล่
ใช่ มีเพื่อนเป่านกหวีดเยอะมากครับช่วงนี้ ใช่ ไปไปไป
รู้เรื่องนะครับผม
หนีครับหนีลูกเดียวหนีล้วนๆครับ <laughs> ไม่อยู่เฉยหนีลูกเดียวแล้วจะหนีไปไหนครับอย่างนี้ ถ้ามันตามแบบโอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วไปได้ทุกที่อย่างนี้
นอนให้มันเหยียบง่ายกว่าไหม
ให้มันเหยียบ
Yes, now I am with
Yes, I'm Gary.
Okay, Mister Gary, I want to ask you one question about Godzilla. If you in a city which has a Godzilla in it, yes, what will you do to run out from Godzilla?
Wow, it's uh, I've never think about this question before, but
Uh-huh.
I think
you never faced
yeah, I never feel that I have a Godzilla in my life. But if it happened,
Uh-huh.
I think I'm going to run to the แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยา in the Bangkok?
Yes, in the Bangkok. But because I think
mm-hmm.
they don't have much people think the same as me.
Uh-huh.
So I'm around to the place have less people. Even they come to me, at least I can swimming or diving.
Oh,
Yeah.
diving to hide from the Godzilla.
Yes, exactly.
ครับ ตอนนี้เราอยู่กับแฟนพันธุ์แท้ออสการ์นะครับ คุณเอิร์ธนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ทำไมน้องดูกลัวพี่ขนาดนั้นลูก พี่ไม่ใช่ก็อดซิลล่าไม่ทำอะไรหนูหรอกโอ้ยดูดูดูตื่นเต้น
สั่นสั่น
เออเออว่าไงว่าไง
คืออยากทราบว่าถ้าพี่เอิร์ธต้องติดอยู่ในเมืองที่ถูกก็อดซิลล่าบุกอยู่บ่อยๆเนี่ยจะมีวิธีการเอาตัวรอดยังไง
แล้วถ้าเกิดสมมติพี่เนี่ยต้องติดอยู่ในเมืองที่มีก็อดซิลล่าบุกใช่ไหมแล้วว่าก็อดซิลล่าเหมือนมันโผล่มาต่อหน้าเลยใช่ป่ะ
ใช่
พี่ก็จะต้องปลอมตัวเป็นก็อดซิลล่า
ปลอมตัว
ใช่
ปลอมตัวยังไงพี่
ก็แบบ
ต้องแบบสวมชุดหนังใช่ไหม
ไม่สวมหนีเลยปลอมตัวเป็นลูกก็อดซิลล่าใช่ต้องแบบปลอมตัวเป็นลูกก็อดซิลล่าก็อดซิลล่าก็ได้ไม่ทำลายเรา
ถ้ามันแยกไม่ออกอะถ้ามันรู้ว่าแบบเป็น
แยกออกดีหน้าฉันก็คล้ายๆก็อดซิลล่าอยู่เออเงี้ยหรอ แล้วเราก็ค่อยๆเนียนแล้วเราก็แบบหนีไป
กลัวนี่สั่นสั่นสั่น
ได้ไหมฮะได้ไหมพี่ว่าน่าจะได้อยู่นะแบบ อ๋อมีอีกเทคนิคนึง
ครับ
อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สำหรับคนที่แบบคนที่ไม่มีทักษะในในการในการปลอมตัว
ครับ
ก็แกล้งตาย
แกล้งตาย
แกล้งตายเหมือนหมีพี่คิดว่าก็อดซิลล่าน่าจะน่าจะเป็นสัตว์ที่ตัวตัวใหญ่ๆอ้วนๆแล้วก็น่าจะมีพฤติกรรมคล้ายๆหมีก็คือว่าถ้าเกิดสมมติเราแกล้งตายเนี่ยก็อดซิลล่ามันก็จะมันก็จะไม่ไม่ไม่กินเรา
มันไม่กินแต่แบบมัน
ใช่แต่มันเหยียบเลย
ใช่ โอเคครับขอบคุณมากครับ
นี่ยังกลัวพี่อยู่เหรอ
นิ่งสั่นๆอยู่นิดนึง
โอเคครับ
ห้าจุดแปดลิตรนะ
รู้ไปก็เท่านั้น เอจิ ซูบุรายะ พ่องานด้าน Visual Effect ของบริษัทโทโฮนะครับ สมัยนั้นน่ะเคยคิดจะนำเสนอ Godzilla ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ให้เป็นสัตว์ประหลาดแบบ Stop Motion แบบ King Kong ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม นะครับผม เข้าใจใช่ไหม Stop Motion มันแบบเป็นเป็นภาพแบบเออมาต่อต่อกันเป็นแบบให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวน่ะเอออย่างนั้นแหละเออเออแต่เทคโนโลยีสำหรับถ่ายทำสมัยนั้นเนี่ยมันยังไม่เข้าขั้นฮอลลีวูดไงเออเลยต้องทำให้ใช้เวลาถึง เจ็ด ปีจนสุดท้ายเนี่ยเขาเลยตัดสินใจสร้าง Godzilla ในแบบให้สวมชุดยางเลยฮะเกิดก่อให้เกิดคำว่า Suitmation หรือว่า Suitmation นั่นเองให้คนสวมชุดยางกันถ่ายทำเลย ก็กลายเป็นวัฒนธรรมให้แบบเรื่องหลายเรื่องในญี่ปุ่นเนี่ยเอามาใช้นะครับผมเช่นอุลตร้าแมนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม <laughs>
เป็นยังไงกันบ้างก็อดซิลล่าเนี่ย
ใจสั่น ห้าจุดแปด ลิตร
ใจสั่น ห้าจุดแปด ลิตรนี่ยิ่งกว่าแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่อีกนะเนี่ย
ใช่คือต้องขอรำลึกนิดนึงว่าตอนไปดู Pacific Rim ใน IMAX เนี่ย
Pacific Rim
ถือว่าเป็นหนังที่ทำให้เลิกดูหนังแอคชั่นไปสามวัน
เพราะว่าใจสั่นกระรึกกระรึกกระรึก
ใช่แม่งมันมากแต่พอเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่างดดูหนังสัตว์ประหลาดไปสามวัน
เงาโดนทางประหลาดไปเลยใช่ไหมเพราะว่ามันอลังการจริงๆ
ใช่ ใช่
ใช่ไหมแบบโอ้โหก็อดซิลล่าโอ้ไคจูไม่ใช่ไคจูไหม
ใช่ไคจู
ใช่ไคจูเนาะเออมูต้งมูโต้มาจัดเต็มไปหมดตัวใหญ่ถือว่าอลังการเหลือเกิน
เป็นเรื่องที่มีแบบเกร็ดเซอร์ไพรส์
โอ้โหแสบตามั้งเนี่ย โอเคแนะนำทุกคนนะให้มาดูก็อดซิลล่าเชื่อว่าทุกคนอยากดูอยู่แล้วแหละแต่ผมแนะนำเลย ต้องมาดูก็อดซิลล่าภาคสองพันสิบสี่นะ
ใช่ เพราะว่าภาคนี้ไม่ใช่ภาคที่ว่า เอ้ยสัตว์ประหลาดปกป้องโลกแบบอุลตร้าแมนเหมือนเมื่อก่อน
อืม เออแบบมาตีกันใส่ชุดกันโอ้โหฟาดฟันไม่ใช่นะฮะคือเป็น
ใช่ ใช่
ซี จี นี่สุดยอดนะฮะโอเคสำหรับตอนวันนี้ Sense on Film ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม Sense Jerry
ครับผมเซนสเตวาครับ
ครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ